วันนี้ snow ตกอีกแล้วนะคะ คิดว่ามันจะหมดแล้วนะ แต่มันก็ยังลงมาอีก ตอนนี้ยังอยู่ในหมู่บ้านอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวจะออกไปทำงานละ เขายังไม่มากวาด snow เลย ตามถนนจะมี snow เต็มเลยนะคะ จะขับรถ ยากนิดนึง อันนี้ในหมู่บ้านนะ ถ้าเป็นหมู่บ้านที่เขาแบบ ไม่มีแบบ บริการแบบให้มา ขูด snow ตามถนนให้อะค่ะ ก็จะเป็นแบบว่า คือแบบก็จะขับรถยากมาก snow ก็จะ ท่วมเลยล่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำเบียร์วุ้นข้างนอกนะคะ <laughs> ช่วงนี้อากาศมันจะเย็นหน่อย เดี๋ยวจะพามาดู snow ด้านนอก ก็ ใกล้ๆจะหมด snow แล้วล่ะ แต่ว่า น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว สำหรับ snow ของ ปีนี้ เดี๋ยวจะพาดู snow ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวดูบริเวณด้านนอกกัน อันนี้คือในส่วนของหลังบ้านนะคะ นะคะ snow จะเยอะหน่อย แต่ก็เริ่มจะหมดแล้ว เดิน เนี่ยก็จะประมาณครึ่งขาเนี่ยค่ะ ครึ่งเข่าเนี่ยไม่ถึงเข่าหรอก แต่ก็จะเดินลำบากนิดนึง อันนี้คือ ในส่วนหลังบ้านนะคะ เนี่ยเวลาเขามากวาด snow ให้ของหมู่บ้านนะคะ ที่เป็น เขาจะมาดูแลกวาด snow ให้เนี่ย เวลาเขากวาดเขาก็จะกวาดมาตรงนี้ กวาดมาเก็บไว้ตรงนี้ถ้ามันเยอะหน่อย อันนี้ก็คือกอง snow ทั้งหมดนะคะที่เขากวาดมารวมกัน แต่มันก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่อยู่ฝั่งนู้นอะหลายจุดอยู่ ถ้าเป็นโซนนี้เขาก็จะกวาดมาไว้แถวนี้ ใครที่ชอบเล่น snow ก็สบายเลย แต่มันก็อยู่ข้างนอกนานไม่ได้แล้วเนาะมันหนาว แต่สำหรับเด็กอ่ะเขาชอบเขาก็เล่นนะเขาก็เล่น คือเขาก็อยู่ได้นานเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาเดินไปตรงนั้น อันนี้โซนหลังบ้าน ดูอันนี้ ตรงหลังบ้านนะคะ ตรง ปกติจะปลูกผักตรงนี้ แต่ตอนนี้ปลูกไม่ได้เลยเพราะว่า snow ขึ้นเต็มเลย นี่จะเดินเข้าไปให้ดู ก็สูงพอสมควรนะคะ ถ้ามันหมด snow จะเป็นช่วงที่แบบ ปลูกผักอะค่ะ ถ้าใครเคยดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านู้นก็จะเห็นว่า จะปลูกผัก บริเวณนี้ แต่ตอนนี้ปลูกไม่ได้เลย เนี่ย อันนี้เตาบาร์บีคิวก็เต็มไปด้วย snow เกาะเต็มเลย บนเก้าอี้ เอ้ย บนโต๊ะ จะเดินลำบากนิดนึง เดี๋ยวเรามา นั่งกินเบียร์เย็นๆก่อน ถ้ามองอย่างเงี้ยมันจะแบบ ถ้ามองอย่างเงี้ย snow มันจะเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม มาดูค่ะ นี่อะไร <laughs> อันนี้ก็คือจริงๆมันก็คือ root beer ค่ะ root beer เดี๋ยวจะมาทำ เบียร์วุ้นกัน เนี่ย ด้านหลัง นี่ อีกสักกระป๋องหนึ่ง เดี๋ยวอีกสักนิดนึง อีกสักกระป๋องหนึ่ง เนี่ย นี่ค่ะ <laughs> ตอนนี้อุณหภูมิก็น่าจะประมาณ-10อะค่ะ ก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่นะ ถ้าพูดถึง เนี่ย เบียร์วุ้นของเรา แถวนี้ก็จะเป็น ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นพวก มันจะเป็นพื้นหญ้าค่ะ เป็น บริเวณพื้นหญ้า ถ้าใครที่ชอบเล่น snow อะ ก็จะสนุกมากอะ เนี่ยท่าน <laughs> ตายตาย อี ตรงส่วนนี้ snow มันจะลึกมากนะคะ เดี๋ยวพาเดินมาดูตรงนี้ อันนี้พื้นที่ บริเวณของบ้านข้างๆ เนี่ยดูเลย ถ้าเป็นช่วง ที่มี snow หลังบ้านนี้ใช้ไม่ได้เลยนะคะ แทบจะใช้ไม่ได้เลย ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยที่จะออกมาข้างนอกกัน ไม่ค่อยที่จะออกมาหลังบ้านกันเท่าไหร่ เดี๋ยวดู จะไปยืนตรงนี้ให้ดู เนี่ยค่ะ ถ้าเทียบ เห็นไหม นี่ก็ประมาณเข่าเลยนะ ก็ประมาณเข่าเลยนะ ความสูงของ snow เดี๋ยวมาดู <laughs> โอ้ยจะล้ม เดี๋ยวมาดู เบียร์วุ้นของเรา <laughs> เดินแทบไม่ได้แล้ว เอ้ย ลูกกินได้หรือเปล่าลูก นี่ค่ะเบียร์วุ้นของเรา <laughs> หันมาดูเบียร์วุ้น มันต้องใช้เวลาหน่อย นี่ เดี๋ยวจะไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ตรงนี้เขามากวาดเรียบร้อยแล้ว